ได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่แน,นว่วมุ่งตรงต่อหนทางของพระรนิพพานกันทุกๆุกคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาิเด้วขาขวา ทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาตลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับ ตาของเราเบาๆหลับตาค่อนลูกพอสบายๆคล้ายๆก,กับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่าก,กดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำแจงของเราให้ว่าง ให้ลดให้ปล่อยให้วางทำใจของเราเนี่ให้ว่างๆนะจ๊ะว่าง,งเปล่าจากความคิดทั้งหลายนะแล้วก็มาสมมุติว่าภายในร่างกายของเรานี่นะปราศจากอวัยวะภายใน สมมติว่าไม่มีปอตับม้ามไตหัวใจเป็นต้นให้กุ้งกลวงลงโล,ลงเป็นโพรงภายในเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่ลงโลง,ลง่งว่างกลวงภายในใค,คล้ายท่อแก้วท่อเพชร ใสใสเรือเมือกนกระลุกโปงงที่เราอัดลมข้าไปเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่โล่งโล่งวง่างๆกลวงภายในลใคล้ายๆท่อแก้วท่อ เพชรใสใสคราวนี้เราก็นำใจของเราน่นน่ไมาหยุดนิ่งๆไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะพิจารณาง่ายๆไปอยู่ในกลางท้องของเรานะจะสงูงจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือโดยสมมติว่าเราหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายเส้นหนึ่งให้เส้นได้ทั้งสองตัดกันเป็นกากระบาดจุดตัดจะได้เล็กเท่ากับปลายเข็มให้เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือตรงนี้เราจะ ก็เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเราจะเห็นชัดต่อเมื่อใจหยุดนิ่งได้สนิทนะจ๊ะเพราะฉะนั้นในแง่ของการปรฏิบัติจริงๆเนี่ยเราก็เอาใจไว้ในกลางท้องเท่านั้นแหละประมาณนั้นซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ตรงกับฐานที่เจ็ด อาจจะคลาดเคลื่อนบ้างแต่ก็อย่าไปกังวลใจกันนจะจ๊ะว่าประมาณนั้นอยู่ในกลางท้องแต่เราก็ต้องรู้จักประฐานที่7อยู่ตรงไหนเพระฐานที่เจดนี้นะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะเดินทางไปสู่อายตนะนิพพาน เราว่าวัตถุประสงค์ของการมาเกิดเป็นมนุษย์ในแต่ละภพแต่ละชาติเรามีวัตถุประสงค์หลักๆก,ก็คือทำพระนิพพานให้แจ้งเพื่อจะสลัดตนในพ้นจากกองทุกในพ้นจากทุกคือทำพระนิพานให้แจ้งอันนี้เป็นหลัก อย่างน้อยก็แสวงบุญสร้างบารมีเพืให้บารมีของเราเต็มเปี่ยมนี่คือวัตถุประสงค์ของชีวิตเราต้องจับหลักตรงนี้ให้ได้นะจ๊ะแล้วก็เราก็จะต้องทำความเข้าใจว่าพระนิพพานนั้นนะอยู่ภายในตัวของเรา ไม่ได้อยู่นอกตัวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาใจของเรานะี่กลับมาไว้ในตัวโดยมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้เราจะต้องเอาใจเนะียมาหยุดมานิ่งอยู่ที่ตรงนี้ให้ได้ตลอดเวลาเลย ไม่ว่าเราจะมีภารกิจอะไรก็ตามเพราะนี่คือวิชาชีวิตคือกรณียกิจกิจที่เราจะต้องทำหรือเป็นงานที่แท้จริงของเรานอกนั้นเป็นงานแค่มีความสำคัญระดับรองลงมาคืองานที่เราจะต้องไปทำมาหากินทำมาค้าขาย เพื่อหาปัจจัยสี่มาหล่อเลี้ยงร่างกายหล่อเลี้ยงสังขารหล่อเลี้ยงชีวิตมีชีวิตอยู่ก็เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งแต่เราจะไปนิพพานได้นั้นนะจะต้องไปด้วยพระรัตนตรัยในตัวนะั้เราจะต้องเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวให้ได้ ถึงพุทธรัตนะถึงธรรมรัตนะถึงสังขรัตนะสามอย่างนี้ภายในตัวของเรานอกเหนือจากรัตนะภายนอกภายในในี่แหละสำคัญแต่ว่าเกื้อกูลกันระหว่างภายนอกกับภายในเราจะต้องเข้าถึงพระรัตนรใยในตัวให้ได้พุทธรัตนะก็คือ ละแก้วใสๆรัตนะก็แปลว่าแก้วหรือเป็นหินที่มีค่าใครได้ได้มาครอบครองก็จะปลื้มใจเหมือนเพชรนินจินดนาอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้นจะต้องเข้าถึงตรงนี้ถึงพุทธรัตตนะคือท่านผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ในสรรพสัตวสรรพสิ่งทั้งหลายกายท่านจะใสเป็นแก้วเป็นเพชรเลยยิ่งกว่าน,นั้นประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการเกศดอกโบโตูตั้งจยู่บนจอมกระหม่อมบนบัศเสียนซึ่งตั้งอยู่ในใกายมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการอยู่ในอริยบทของ การเจริญสมาธิภาวนาอริยบทเดียวเพราะว่าไม่ต้องทำกิจเหมือนมนุษย์ไม่มีปวดไม่มีเมื่อยไม่ต้องขับทายไม่ต้องพักผ่อนนอนหลับอะไรต่างๆเรานั้นเป็นตน้นกิจกิจของผู้รู้ท่านจะเป็นคลังแห่งความรู้ทั้งหมด ซึ่งเป็นเรื่องราวความเป็นจริงชีวิตแล้วก็เป็นแหล่งแห่งความสุขแหล่งแห่งความบริสุทธิ์แหล่งอนุภาพที่มีมีประมาณท่านจะประกอบไปด้วยจักขุยานปัญญาวิชาและก็แสงสว่างประชุมรวมกันก่อเกิดได้ธทมทั้งก้อนถึงเรียกว่ากายธรรมหรือธรรมกาย ่นหลายราก็ต้องเข้าถึงพุทธรัตนาตรงนี้ธรรมรัตนะจะเป็นดวงธรรมใสใส,ใสเป็นแก้วเป็นเพชรเหมือนกันกนะลมรอบตัวอยู่ภายในและความรู้จะบรรจุอยู่ตรงนั้นแหละสังกรัตนะก็คือธรรมกายละเอียดคือกายละเอียดของว่าธรรมกายจะรักษา ธรรมรัตนะเอาไว้สามอย่างนี้อยู่ในตัวของเราเราเข้าถึงตรงนี้ได้จึงจะไปนิพพานได้ไปสู่อายตนะนิพพานทีนี้จะเข้าถึงรัตนะทั้งสามได้นั่นจะต้องเริ่มต้นนำใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้ใจหยุดนิ่งๆใจจะหยุดนิ่งได้ก็จะต้องมีหลักยึดของใจคือบริกรรมมณีมิตรเป็นภาพทางใจที่เราจะต้องสร้างมันขึ้นมากำหนดขึ้นมาจะเป็นดวงใสๆ หรือพระแก้วใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะจ๊ะจะเป็นดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆแต่พระเดี๋พระคุณหลวงปู่ท่านจะแนะนําให้กําหนดเป็นดวงใสๆท่านใช้กัว่าเครื่องไม้ที่ใสสะอาดประดุเพชรลูกที่เจริญในแล้วไม่มีขีดควรคล้ายคนแมวโตเท่าแก้วตา นี่บางคนไม่เคยสังเกตแก้วตาของตัวเราหรือของคนอื่นก็จะไม่ง่ายเวลานึกเอาเพชรสักเม็ดหนึ่งโคตรเพชรใหญ่ๆแต่ไม่ใช่เจลนัยเป็นเหลี่ยมจะกลมรอบตัวใสๆนึกถึงความใสของเพชรที่ต้องแสงแต่ว่ากลมรอบตัวนั่นแหละ เป็นบริกรรมนิมิตค,คือที่ยึดที่เกาะของใจเราแทนการนึกถึงคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานเป็นต้นแล้วก็ต้องมานนึกอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดด้วยหรือจะนึกเป็นพระแก้วใสก็ได้องค์พระพุทธรูปที่เรากราบไหว้บูชาที่ท่านโดยวัสดุต่างๆ จะเริ่มต้นจากตรงนั้นก่อนก็ได้แต่องค์พระที่กำหนดนี้เนี่ยยังมีลักษณะมหาบุรุษไม่ครบหรือบางทีก็ไม่มีกันแล้วแต่ช่างเขาจะจินตนานการปั้นกันไปยังไงหลอ่อออกมายังไงแต่ก็ใช้ได้ใช้เป็นบริกรรมนิมิตได้จะนด้การนึกถึง บริกรรมในมิตรดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆเนี่ยเราต้องนึกให้เป็นคือจะไปเคลนภาพหลับตาแล้วเราจะไปเคลนภาพให้มันเห็นชัดได้ดังใจนั่นแหละเหมือนเราลืมตาเห็นนั้นมันคงไม่ได้เราจะขืนทําอย่างนั้นมันจะปวดทิ่สะมันเกรงมันตึงมันเครียด แล้วมันก็ทำให้เราเบื่อท้อใจพอนเลิก,น,กนั่งสมาธิก็เหนื่อยเพราะการเห็นภาพทางใจนั้นมันจะแตกต่างจากการเห็นภาพด้วมังสะจักสุหรือตาเนื้อมันไม่ใช่ปุ๊บปั๊บเห็นเลยมันก็คือมันโนภาพที่เรานึกถึง เหมือนอย่างเรานึกถึงขัน่างหน้าแปลงสีฟันยาสีฟันดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวดอกบัวดอกกุหลาบของที่เรารักอะไรอย่างนั้นอันไหนสิ่งไหนแล้คุ้นเคยมากมันก็นึกได้ชัดสิ่งไหนเราไม่คุ้นมันก็ไม่ค่อยจะชัด พราะมันเป็นมนโนภาพทางใจที่เรียกว่าบ,บริกรรมมณีมิตรซึ่งการนึกถึงดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆก็ใช้ทำนองนั้นแหละคือนึกธรรมดาน่นแหละหนี่ยนึกถึงมหาธรรมกายเจดีย์เห็นไหมจ๊ะเราก็นึกธรรมดาซึ่งมันก็เป็นภาพทางใจแต่มันไม่ชัดเจนหรอก บางคนชัดเจนมากบางคนชัดเจนน้อยตรงนี้แหละที่ถ้าหากเราทำความเข้าใจได้และก็ทำเป็นเดี๋ยวใจมันจะหยุดนิ่งขึ้นมาเพราะอยู่อารมณ์เดียวมีอารมณ์เดียวแต่ในการนึกถึงดวงใสหรือพระแก้วใสๆก็ใ,ในทำนองเดียวกันนะจ๊ะ ือเราก็ต้องใจเย็นค่อยๆค่อยๆนึกนึกเท่าที่เรานึกได้นึกแล้วเรายัางรู้สึกสบายแล้วก็ผ่อนคลายระบบประสาทกล้ามเนื้อมันผ่อนคลายไม่เกร็งไม่ตึงอย่างนั้นถูกวิธีแล้วก็ต้องทำใจเย็นๆอย่าไปลำคาญหรือ ที่เรานึกไม่ชัดเห็นไม่ชัดอย่าไปลาคาญแล้วอย่าไปฮึดฮัดว่าแม่เรานึกอะไรก็นึกได้ชัดทำไมมันนึกอย่างนี้มันไม่ชัดนึกเท่าที่นึกได้นึกได้แค่ไหนแเราก็เอาแค่นั้นสมมติเรานึกถึงดวงนะกลมๆบางทีมันจะบูดบางเบียวมึงจังมัน ไอ้มีภาพอยู่ในท้องกัแล้วกันองค์พระเมหืองกันบางทีก็เห็นตั้งแต่เสียหมึงแขนขามืออะไรก็ดูไปเพื่อต้องการให้ใจอยู่กับตัวและกับละครใจเดบริกรรมภาวนาภาวนาในใจอย่างสบาย ภาวนาว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังจะภาวนากี่ครั้งก็ได้จนกว่าใจเราไม่อยากจะภาวนานอยากอยู่เฉยๆนิ่งๆถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องหวนกลับมาภาวนาใหม่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจับหลักให้ได้ว่าวัตถุประสงค์ของการทำอย่างนี้ต้องการให้ใจเนี่ยมาอยู่กับตัวอยู่ในกลางท้องอยู่ตรงบริเวณฐานที่เจ็ดเพื่อให้หยุดให้นิ่งเพราะอยู่นานๆจนกระทั่งมันหยุดมันนิ่ง นี่คือวัตถุประสงค์ของเราจับหลักตรงนี้ให้ได้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ฝึกใจให้หยุดให้นิ่งเพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จที่จะทำให้เราได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวและไปสู่อายตนานิพพานหยุดใจเนะี่ยเป็นตัวสำเร็จเลยพูดสั้นๆว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จหมายเอาหยุดใจ ดังนั้นน่เราก็ค่อยๆประคองใจหยุดนิ่งอย่าก,กดลูกในตาลงไปดูนะจ๊ะเพราะตาเนื้อมันเห็นไม่ได้แล้วจะเกิดเรากดลงไปแล้วมันตึงก็รีบลืมตาแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อผ่อนคลายร่างกายจิตใจพอรู้สึกสบายก็เริ่มต้นกันใหม่ นหยุดใจนิ่งน่งหรือเราจะวางใจนิ่งเฉยเฉยโดยไม่นึกภาพดวงแก้วหรือองค์พระก็ยังได้ถ้าเรามั่นใจว่าเรามันเวลาทำอย่างนี้แล้วใจไม่ฟุ้งรู้สึกสงบดีก็ให้ทำอย่างนี้นะลูกนะก็หยุดนิ่งเฉยเฉยทำความรู้สึก ประใจอยู่ในกลางท้องแล้วก็ภาวนาสัมมาอรหังเรื่อยไปเลยอย่างสบายสบายอย่าทิ้งคำนี้นะลูกนะให้มีสติกับสบายเนี่ยควบคู่กันไปอย่างสม่ำเสมอสติสบายนิ่งๆ ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆมีความมืดให้ดูก็จงอยู่กับความมืดนั้นด้วยใจที่เบิกบานแช่มชื่นไม่ทุกข์ใจมีแสงสว่างให้ดูก็อย่าไปตื่นเต้นก็ดูไปเรื่อยๆมีอะไรให้ดูเราก็ดูไปตรงนี้ต้องจำนะลูกนะ ดูไปเรื่อยๆอ,อย่างส,สบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องคิดว่าเอ๊ะมันทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้มันถูกหรือว่ามันผิดเราคิดไปเองแล้วมันเกิดขึ้นจริงอะไรต่างๆเหล่าน,นี้เป็นต้นให้นั่งแบบเด็กๆที่อินโนเซนคือไม่มีความคิดอะไรมากมาย ทำเฉยๆนิ่งๆเพราะวัตถุประสงค์เราต้องการให้ใจหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดหรือกลางท้องของเราเนือเ้อเะดึึ้นมาสองนิ้วมืออย่างสบายนี่คือวัตถุประสงค์แล้วที่ีพอเราภาวนาไปฝึกใจไปเรื่อยๆมันอาจจะมีปรากฏการณ์อะไรต่างๆเกิดขึ้น กับร่างกายของเรานะี่ยคือตัวมันจะพองบ้างตัวขยายบ้างตัวยืดสูงไปบ้างขยายออกไปทางกว้างบ้างตัวยุบลงไปบ้างตัวโยบังตัวโคลงบังตัวเบาบัง ตัวลอยบ้างหรือหล่นลงไปเหมือนตกจากที่สูงลงไปมั่งหรืออะไรที่มันนอกเหนือจากนี้นะให้ทำเฉยๆท,ทุกทุกประสบะปปการณ์นะจ๊ะให้ทำเฉยๆทำใจหลุวมๆเหมือนสวมเสื้อผ้าหลุวมๆ ให้พ่อนคลายแล้วก็ทำใจสบายๆนิ่งๆเฉยๆอย่างนี้เรื่อยไปเลยมีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ดูไปถ้าสมมุติเราทำถูกวิธีเนี่ยตัวมันจะไม่ทึบไม่แคบไม่อึดอัดมันจะโลง่งมันจะปโปรง่งมันจะเบา มันจะสบายสบายอย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนบางทีรู้สึกตัวหายหรือหายเป็นบางส่วนมือหายเท้าหายอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ให้เฉยเฉยนะลูกนะเฉยเยอย่าลืมตาอย่าขยับตัวแล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะทำเฉยเยเฉยทุกประสบก,การณ์นะนิ่งๆิ แลถ้ามันวิลงไปก็บางคนอาจจะหวาดเสียวแต่บางคนก็ไม่หวาดเสียวจะลงอย่างนุ่มนวลเคลื่อนไปอย่างนุ่มนวลแต่ถ้าพลวดปลาก็อาจจะสะดุ้งมันก็ช่างมันมันหวาดเสียวก็อย่าหวาดเสียวนานแต่เขายืนยันว่าไม่มีอันตรายอะไรจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเรา จำเอาไว้ว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จเราต้องวางเฉยเป็นอุเบกขาในทุกๆประสบการณ์ที่เกิดขึ้นดังกล่าวหรือนอกเหนือจากนั้นหยุดกันนิ่งอย่างเดียวเฉยๆมีความมืดให้ดูแล้วก็ดูไปดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น มีแสงสว่างให้ดูแล้วก็ดูไปมีดวงธรรมให้ดูเป็นดวงกลมใสๆแล้วก็ดูไปมีกายให้ดูก็ดูไปมีองค์พระให้ดูแล้วก็ดูไปดูไปโดยปราศจากความคิดก็ทำจิจให้สงบนิ่งๆเฉยๆอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละ ทำอย่างนี้นะลูกนะเดี๋ยวเราจะอัศจรรย์ใจกับสิ่งที่เราทำอย่างนี้เช้านี้อากาศกำลังสดชื่นเป็นใจให้ลูกทุกคนผู้มีบุญที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวก็ขอให้ประคองใจให้หยุดให้นิ่งตามที่ได้แนะนำมาดังกล่าวอย่างสบายๆนะลูกนะเดี๋ยวจะสมหวังดังใจ อย่างที่เรานึกไม่ถึงทีเดียวต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลุนะ้